ครับตอนนี้ผมอยู่ store แห่งแรกของทาง GWM หรือว่า Great Wall Motor นะครับ ตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลบางนานะครับชั้นสองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าในโชว์รูมแห่งนี้ใน store แห่งนี้นั้นมีอะไรบ้างครับ ก็จะมีน้องๆสาวสวยนะครับ คอยพาผมเป็น guideline ไปให้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องฟ้าครับ
ค่ะดิฉันไอแอมฟ้านะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตแนะนำและพาเข้าไปเยี่ยมชมนะคะ ภายใน GWM Store ของเราเลย
ครับผมอ่าเชิญเลยครับ
แต่อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวล้างมือนะคะ
อ่านิดหนึ่งน้องต้องช่วยพี่กดแล้วล่ะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับผม
ตรงนี้ก็จะมีให้วัดอุณหภูมิค่ะ
อ่าวัดอุณหภูมินะครับ ก่อนเข้าอ่า
เข้ามาภายในนะคะ ก็จะมีรูปที่แสดงถึงกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่ทาง GWM เนี่ยได้ทำร่วมกับ แฟนคลับนะคะ กับประชาชนคนไทยนะคะ ที่สนใจใน Great Wall นะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น mini ดี ไอ วาย Workshop ค่ะ ใช้สำหรับในการที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรม
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ดี ไอ วาย กับทาง Great Wall เอง หรือจะเป็นลูกค้าที่เข้ามาอาจจะอยากมานั่งชม นั่งพูดคุยเล็กๆน้อยๆก็สามารถมาตรงจุดนี้ได้เลย มีที่สำหรับชาร์จแบตให้ด้วย
อ๋อ นะครับก็มีปลั๊กเสียบได้นะครับ อืม ปึ๊บถัดมาครับ
ค่ะในส่วนตรงด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนในมุมของการที่จะนั่งพักผ่อนนั่งทำงานได้ค่ะ หรือหากลูกค้าเนี่ยสนใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแพลตฟอร์มเลมอนของเรานะคะ แบตเตอรี่ไฮบริดระบบต่างๆนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ก็สามารถมานั่งแล้วก็รับฟังบรรยายทางด้านนี้ได้เลย โดยที่จะมีเราเหล่า ไอ แอม นะคะ ให้ข้อมูลทางด้านนี้นะคะ หากลูกค้าต้องการ meeting นะคะ หรือจัดประชุมเล็กๆน้อยๆค่ะ ก็สามารถใช้พื้นที่ของเราได้ด้วย เข้ามาที่นี่ได้เลย โดยการลงทะเบียนนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันนะคะ GWM แค่ดาวน์โหลดแล้วก็ลงจองค่ะ ยังสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมได้ด้วย แล้วก็มาใช้พื้นที่ของเราได้ค่ะ เรายินดีต้อนรับเลยค่ะ
ก็ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็น co-working space ได้เลยนะครับจะมานั่งอ่านหนังสือจะมาติวหรือมาคุยธุระกันอะไรก็แวะเข้ามาได้ก็อยากให้จองมาก่อนจากแอปพลิเคชัน
ใช่แล้วค่ะ
GWM
ใช่แล้วค่ะ
อ่าครับผม
ค่ะส่วนด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น merchandise นะคะ จะมีในโมเดลรถนะคะต่างรูปต่างๆนะคะ ที่ให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นนะคะ สามารถซื้อเป็นที่ระลึกกลับบ้านได้ แต่อาจจะต้องรอติดตามนิดนึง
อืมก็จะมีเป็น
มีไม่ว่า โมเดลรถนะคะ มีเครื่องชั่งน้ำหนักด้วย
หมวกแว่นก็มีนะครับกระเป๋าเป้สะพายต่างๆอันนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อ
ค่ะ
ต่างๆนะครับ
ค่ะก็จะมีเป็นที่เครื่องดูดฝุ่นนะคะมีเตารีดด้วยแบบพกพา
อ๋อ อ๋อ
เออก็จะเป็นถ้วยชงชาค่ะ ไม้เซลฟี่
อืมก็มีหูฟังด้วยนะ เป็นน่าจะเป็น True Wireless นะครับ อืม ครับ แล้วก็มาถึงตรงบริเวณเคาน์เตอร์บาร์
ใช่ค่ะ ตรงนี้คือ GWM Bar นะคะ ตรงนี้จะมีทั้งเครื่องดื่มร้อนและเย็นเลยค่ะ สามารถทานกาแฟเดินเข้ามาแล้วก็มาทานกาแฟที่บูธอ่าที่ GWM Store ได้เลยนะคะ มีเครื่องดื่มเย็นไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้น้ำเปล่านะคะ
อันนี้ใครที่มาใช้บริการก็สามารถเข้ามาได้ นอกจากนี้แล้วนะครับ ในตัว store แห่งนี้ก็ยังมีรถที่จะมาเป็น display อยู่ ก็จะมี ไอ แอม ต่างๆ ที่จะมาคอยแนะนำกับตัว product ได้ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
อย่างตอนนี้ก็เป็นตัว Haval เอช ซิก นะครับ ก็เพิ่งรีวิวไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ก็ไปดูคลิปย้อนหลังกันได้นะ คงจะไม่มารีวิวกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ใครอยากเห็นตัวเป็นๆนะครับ ก็มาได้นะครับที่ store แห่งนี้นะที่เซ็นทรัลบางนานะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เป็นทางการนะ อย่างเป็นทางการเปิดอย่างเป็นทางการคือวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องฟ้ามากเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ